Amarinbooks Podcast.
คิดมาก Podcast Special Season ครบรอบ 10 ปีของคิดมาก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการคิดมาก Podcast ซีซั่น 4 นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสู่ตอนที่ 2 นะครับ ไม่เอานะอย่าคิดมาก คิดมากแบบไหนให้ยังมีความสุขกับชีวิตนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยครับว่า อ้าว ก็บอกว่าไม่เอานะอย่าคิดมาก แล้วทำไมถึงถามล่ะ ว่าคิดมากแบบไหนให้ยังมีความสุขกับชีวิต ต้องบอกอย่างนี้ครับ ไม่เอานะอย่าคิดมากเนี่ยนะครับ เป็นชื่อหนังสือเล่มที่2ของพี่คิดมากนะครับ แต่ว่าเป็นเล่มแรกนะที่ออกกับสำนักพิมพ์ springbooks นะครับ ต้องเรียกว่าแม้เป็นเล่มที่2 แต่เป็นเล่มที่2ที่แจ้งเกิดพี่คิดมากในวงการหนังสือเลยนะครับ หนังสือไม่เอาหน้าคิดมากเนี่ยนะครับ วางจำหน่ายประมาณปีพ.ศ. 2558 นะครับ ถ้านับมาถึงตอนนี้เนี่ยโอ้โห ก็หลายปีแล้วนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าจาก 2558 มาถึง 2565 เนี่ยปัจจุบันเนี่ยหนังสือไม่เอาหน้าคิดมากเนี่ยยังพิมพ์เพิ่มเกือบทุกปี อย่างในปีนี้ก็พิมพ์ครั้งที่10กว่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเล่มหนังสือเล่มนี้ประสบความสำเร็จจริงๆ ทีนี้เนี่ยหนังสือไม่เอาหน้าคิดมากเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนื้อหาจะพูดถึงเรื่องการคิด คิดอย่างไรให้เป็นคนคิดบวก คิดอย่างไรที่จะไม่คิดลบ คิดอย่างไรที่จะไม่เป็นทุกข์กับชีวิตนะครับ แต่หลังจากออกหนังสือเล่มนี้ไปสักพักหนึ่ง พี่คิดมากก็พบว่ามีคนเนี่ยเข้ามาถามคิดมากเยอะเลยนะครับว่า เฮ้ย ทำอย่างไรล่ะ ถ้าฉันเป็นคนที่อยากจะไม่คิดมาก มีวิธีเลิกคิดมากไหม มีวิธีหยุดคิดมากไหม ซึ่งหลังจากที่พี่คิดมากเนี่ยได้ฟังคำถามแล้วก็ได้ลองคิดไปเรื่อยๆเนี่ย พี่คิดมากพบความจริงอยู่หนึ่งข้อครับ ความจริงข้อนั้นคือว่าในความเป็นจริงอ่ะที่เราบอกว่าเราคิดมากอ่ะ เราอาจจะคิดน้อยมากกว่าหรือเปล่า จริงๆที่เราบอกว่าเราคิดมากอ่ะ แต่ในความเป็นจริงคือเราอ่ะเองเนี่ยคิดมากยังไม่มากพอหรือเปล่านะครับ เอ๊ะ หลายคนอาจจะบอกว่ามากกลายเป็นคิดน้อย คิดมากคือยังคิดมากไม่มากพอ คือยังไง เดี๋ยวพี่คิดมากจะขออธิบายเพิ่มเติมครับ คือโดยหลักการเนี่ยพี่คิดมากเชื่อว่าเวลามีอะไรก็ตามเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ย สมองของเราเนี่ยมันจะสั่งการให้เราคิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาทันที แล้วตัวของเราเองก็จะมักจะเชื่อในความคิดแรกของคิดนั้น เช่น เวลามีความสิ่งดีๆไม่เกิดขึ้นกับชีวิตเราอะนะครับ เกิดขึ้นมาในชีวิตเราเนี่ย พอสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นมาในชีวิตเราเนี่ย เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องแย่แน่ๆ ฉันต้องแย่แน่ๆ นะครับ อันนี้คือความคิดแรก หลายคนมักจะบอกว่าความคิดแรกนั้นน่ะ การที่เมื่อมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตเราแล้วเราบอกว่าฉันต้องแย่แน่ อันนั้นคือความคิดมาก พี่คิดมากคิดว่านั่นไม่ใช่นะฮะ อันนั้นคือเราคิดน้อย เพราะอะไร เพราะความคิดแรกเกิดขึ้นปุ๊บอะ เราเชื่อมันเลยไง เราไม่พยายามที่จะคิดให้มากไปกว่านั้น เวลาที่สิ่งแย่ๆเกิดขึ้นในชีวิตเราทำไมเราไม่ลองคิดเราว่า เอ๊ะ หรือบางทีวิกฤตครั้งนี้มันอาจจะเปิดประตูโอกาสใหม่ๆให้กับเราก็ได้นะ หรือโอเคมันอาจจะแย่ แต่สุดท้ายเราก็อาจจะผ่านมันไปก็ได้ อันนี้คือการคิดมากที่แท้จริงนะครับ ทีนี้พี่คิดมากก็เลยลองคิดดูว่าเราจะคิดมากให้มากขึ้นได้ยังไงบ้าง ก็ลองจำแนกมาได้มานะครับ ประมาณ 5-6 ประการนะครับ หลายคนก็ลองฟังดูนะ อย่างแรกเนี่ย พี่คิดมากเนี่ยอยากให้ทุกคนลองคิดให้มากขึ้นนะครับ ด้วยการโฟกัสในสิ่งดีๆบ้างนะครับ ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราอะ สังเกตไหม เวลาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะครับ พอมันเป็นสิ่งแย่ๆ skill การคิดมากของเราอะ มันจะเกิดขึ้นทันที คือเราจะคิดย้ำคิดย้ำทำวนไปวนมา ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่กับเรื่องนั้นๆ แต่พอเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราอะ ลองดูสิครับ ส่วนใหญ่แล้วเราดีใจกับมันไม่เกินข้ามวันหรอก พอวันรุ่งขึ้นเราก็รู้สึกมันเป็นเรื่องปกติธรรมดา พอฉลองเสร็จเราก็รู้สึกเฉยๆกับมันแล้ว ไม่โฟกัสกับมันแล้ว แล้วเราก็ไปเฝ้ารอกับเรื่องดีๆเรื่องใหม่ที่เราคาดหวังให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แต่ในทางตรงกันข้าม แหมที่กับเรื่องแย่ๆในชีวิตเรา เราก็โฟกัสกับใส่ใจกับครุ่นคิดกับมันอย่างเต็มที่ บางทีนะ เราอาจคิดให้มากขึ้นด้วยการเป็นคนที่คิดมาก ด้วยการโฟกัสในเรื่องดีๆของชีวิตให้มากขึ้น มากกว่าที่ผ่านมาก็ได้นะครับ สิ่งที่สองที่อยากให้ลองทำครับ คืออยากให้คิดให้มากขึ้น ด้วยการสร้างอารมณ์ขันให้เป็น หลายคนจะบอกว่าโอ้โห ชีวิตฉันก็จะแย่อยู่แล้ว จะให้ไม่มีอารมณ์ขันอะไรกับเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิต แต่ลองคิดแบบนี้ดูไหมครับ สังเกตไหมว่าดาราตลกที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยหรือแม้กระทั่งระดับโลกนะ อย่างชาลีแชปลินน่ะ จริงๆชีวิตของเขาเหล่านี้เคยพบกับความยากลำบาก เคยพบกับปัญหาอุปสรรคมากมายนะไม่ถ้วน ในเรื่องที่เขาเอานำมาเล่าให้เราฟังอ่ะ ถ้าเรามองดีๆส่วนใหญ่เป็นเรื่องเศร้านะ แต่เขาเล่ามันด้วยมุมมองของอารมณ์ขัน เขาเล่าด้วยมุมมองของเรื่องที่ความตลกอ่ะ ชาลีแชปลินเคยกล่าวไว้ว่า เรื่องตลกอ่ะ จริงๆแล้วมันก็คือเรื่องเศร้าแหละ เพียงแต่เรามองมันจากระยะไกลออกมาเท่านั้นเอง แน่นอนครับ ในวันที่ชีวิตของเราเจอปัญหา มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่ในวันนั้นเราจะรู้สึกตลกหรือมองเห็นแง่มุมอารมณ์ขันกับมัน แต่รอสิครับ รอวันที่ปัญหาต่างๆมันเริ่ม ถอยห่างออกมาสักหนึ่ง ลองมองให้เห็นอารมณ์ขันจากเรื่องราวแบบนั้น แล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่าจริงเรื่องที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ มันก็มีมุมตลกตลกอยู่นะ อย่างน้อยเราก็ผ่านมันมาได้ คิดมากให้มากขึ้น step หนึ่ง คิดมากจากเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องที่เป็นอารมณ์ขันนะครับ 3 คิดให้มากขึ้นด้วยการเลือกคนที่เราจะอยู่ด้วยหรือคุยด้วยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย เวลาใครมาพูดกับเราเนี่ย เราก็อาจจะแบบเฮ้ยเราก็คุยหมดเนาะ นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกนะครับ ว่าเราจะไม่คุยกับใครไม่คุยกับใคร แต่เราลองคิดมากให้มากขึ้นอีกชั้นหนึ่งดีไหมครับ ด้วยการที่ หากมีโอกาส เราลองไปคุยกับคนที่เขาเป็นพลังบวก คนที่เขาคิดบวก คนที่เขาพูดทำในสิ่งที่ดีๆอ่ะ คนที่เขาไม่ฆ่าความฝันของคนอื่น คนที่เขาให้กำลังใจ และมองเห็นแง่งามในชีวิตของคนอื่นเป็นนะครับ เชื่อไหมพี่คิดมากเพราะว่าการที่คุยกับคนที่มีพลังบวก การที่เราได้รับฟังข้อคิดเห็นจากคนที่เขามีพลังบวกเนี่ย โอ้โห มันเป็นสิ่งดีๆของชีวิตจริงๆนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ พี่คิดมากอยากให้ทุกคนเนี่ย คิดให้มากขึ้นด้วยการหัดพูดสิ่งดีๆกับตัวเอง หลายคนบอกเฮ้ยพูดกับตัวเองเป็นอย่างไรนะครับ จริงๆอ่ะโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ ในทุกๆวันอ่ะ เราพูดกับตัวเองเสมอ แต่เราอาจจะไม่เคยฟังว่าเราพูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงแบบไหน หรือใช้ถ้อยคำแบบไหน พี่คิดมากอยากลองนะครับ ให้เราเนี่ยเลือกที่จะใช้ถ้อยคำที่เป็นบวก เลือกที่จะใช้ถ้อยคำที่ดีๆอ่ะในเวลาที่พูดกับตัวเอง อันนี้พี่คิดมากไปเจอมาจากเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เขาพูดถึงเรื่อง self talk การพูดกับตัวเอง ในรูปแบบของ negative self talk กับ positive self talk ที่ผ่านมาลองดูว่าเราชอบพูด negative self talk กับตัวเองป่ะ เช่น ฉันไม่เคยทำเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย เรื่องแบบนี้มันยากเกินไปสำหรับฉัน ฉันไม่มีข้อมูลไม่มีทรัพยากรที่เพียงพอเมื่อเทียบกับคนอื่น ฉันขี้เกียจเกินไปที่จะทำสิ่งเหล่านี้ โอ๊ย มันไม่มีทางที่สำเร็จได้หรอก มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครอยากคุยกับฉันหรอก ฉันไม่มีทางที่จะดีขึ้นกว่านี้ไปได้ เคยไหม เคยเผลอหรือพูดกับตัวเองด้วยคำพูดแบบนี้ไหม เหล่านี้ มันคือ self negative talk นะครับ ทีนี้เนี่ยพี่คิดมากว่าถ้าเป็นไปได้นะ ลองเปลี่ยนถ้อยคำที่จะพูดกับตัวเองใหม่นะครับ เป็นแบบนี้ดีไหม นี่มันไม่ใช่สิ่งที่ยากนะ มันคือโอกาสใหม่ๆให้ฉันได้เรียนรู้ต่างหาก การที่ไม่เคยมีใครทำสิ่งเหล่านี้มาก่อน อาจจะเป็นโอกาสให้ฉันได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆก็ได้นะ โอเค สิ่งเหล่านี้แม้มันอาจจะดูเหมือนไม่มีทางเป็นไปได้ แต่อย่างน้อยฉันจะพยายาม ไม่เป็นไร ถ้าวันนี้ฉันจะล้มเหลว ฉันจะลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้ง เห็นไหมฮะ มันมีวิธีดีๆ มันมีคำพูดดีๆ ที่เราจะเลือกพูดกับตัวเองได้ แต่บางทีเราเผลอไผลหลงลืมละเลยเนาะ ลองสำรวจตัวเองดูนะครับ ว่าแต่ละวันอ่ะเราพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำแบบไหน เป็น self-talk ที่ negative หรือเป็น self-talk ที่ positive ถ้าเป็นการพูดกับตัวเองที่มัน negative อ่ะ ลองเปลี่ยนไหม ใช้ถ้อยคำที่มันเป็น positive กับตัวเองดูบ้างนะครับ ต่อมาพี่คิดมากเนี่ยอยากให้ทุกๆคนเนี่ยทุกๆเช้าที่ตื่นมา ลองใช้ความคิด ที่บอกว่าคิดมากของตัวเองเนี่ยนะฮะ เขียนถ้อยคำดีๆเกี่ยวกับตัวเอง นะครับ สัก3อย่างก็ได้ในทุกเช้าอ่ะ เป็นพรก็ได้ เป็นคำขอบคุณก็ได้ เป็นกำลังใจก็ได้ แล้วอ่านก่อนที่เราจะไปทำงานหรือไปเรียนนะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราอ่ะฝึกปรือการคิดดีกับตัวเอง การมองสิ่งดีๆในชีวิต แล้วก็เมื่อเราได้เขียนแล้วก็ได้อ่านเองอ่ะ มันเหมือนกับเราได้เสพสิ่งเหล่านี้เข้าไปอ่ะ เสพพลังบวก ซึ่งเราสร้างขึ้นมาเข้าไปในร่างกายของเรานะครับ ประการสุดท้ายเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆเนาะ เป็นคนคิดมากแล้วใช่ป่ะ บอกโอ้ฉันเป็นคนคิดมาก ทำยังไงดี ก็คิดให้มากขึ้น ด้วยการมองเห็นผลร้าย แง่ร้ายของการมองโลกในแง่ลบ การมองโลกในแง่ลบเนี่ยมันไม่ดียังไง มันทำให้เราเป็นคนเครียด เพื่อนไม่อยากคบ มันทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพจิตแย่ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ มันทำให้เราเนี่ยนอนหลับไม่เพียงพอนะครับ สมองเบลอ มันทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่พลาดโอกาสดีในชีวิตอะ เพราะเรามัวแต่คิดลบนะฮะ คิดให้มาก มองเห็นแง่ลบของการมองโลกแง่ร้ายให้มากนะครับ สิ่งเหล่านี้เชื่อว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถเป็นคนคิดมากที่มีความสุขกับชีวิตได้นะครับ เอาละครับ สำหรับใครที่คิดว่าเป็นคนคิดมากนะ หวังว่าหลังจากฟัง EP นี้จบนะครับ คุณจะคิดมากให้มากขึ้น แล้วก็ได้รับประโยชน์ดีๆนะครับ จาก EP นี้นะครับ ก็ถ้าเกิดฟังแล้วชอบนะครับ ถูกใจอยากจะติดตามคิดมาก Podcast นะครับ ก็สามารถติดตามได้นะครับ ทางช่อง Spotify SoundCloud Podbean YouTube Google Podcast Apple Podcast แล้วก็ Blockdit ของ Amarin Book ครับ สำหรับวันนี้ผมคิดมาก นะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้โอบกอดตัวเอง เราหลงลืมสิ่งนี้ไปหรือเปล่านะ แค่โอบกอดตัวเองให้เป็น หนังสือที่เป็นดั่งจดหมายรักที่เราส่งมอบให้กับตัวเอง โดยคิดมาก นักเขียนผู้มีผลงานหลายสิบเล่ม และมีผู้ติดตามมากกว่า 3 ล้านคน วันนี้ที่แฟนเพจ springbooks และทุกช่องทางของ Amarinbooks
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks